ว่าได้คิวแล้ว
อื
ผ่าตัด
ม โดย
โดย
ในวันพฤหัสเพิ่นว่า
อืม สมเพิ่นว่าประมาณอาทิตย์กว่าเนาะจองคิวเนาะ
โดย
คือตอนนี้ได้คิวผ่าตัดบ่
โดย
โอ้
ได้คิวแล้ว แล้วก็ถามเรื่องเงินว่ามีปัญหาเรื่องเงินบ่เพิ่นว่า
อืม
น้องก็ว่ามี เพิ่นก็เลยว่ามีปัญหาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าหมอถามเบิ่งซื่อๆถ้าหลังการรักษาแล้วถ้าเงินบ่ฮอดแสนการรักษานี่เพิ่นสิคืนให้ แต่เคสของน้องนี่คือผ่อนจ่ายเพิ่นว่า
อืม อื
โดย
ม
เพิ่นก็แบบสงสารเพิ่นก็อยากรักษาเพิ่นว่า
กอดแทนอิสระไปกับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
กอดกอดเออ
กอดอื้อ เอาออกไปนี่พี่น้องแข็งแข็งพี่น้อง
เอาสู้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  <laughs>
แม่นสู้ สู้
แบบบ่คิดว่าสิแบบสิได้รักษานะ คือมื้อเช้านี่ก็ได้ยินคำตอบจากจากหมอเนาะน้องก็ดีใจแบบได้ผ่าตัดได้รักษาแล้ว
ไว้
โอเคพี่น้องเอ้ย
เป็นไงเนาะสบายดีขนาดตายิ้มมานี่เนาะ
สู้ๆสองนิ้วมึงดู สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้บ่ต้องคิดหลาย
แม่น บ่ได้คิดหลายอยู่แล้วเนาะสาวพิมพ์เนาะ
เราเก่งอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
กินข้าวอยู่บ่มื้อนี้แซ่บอยู่บ่
กินแซ่บ
กินข้าวเช้ากับหยัง
กินข้าวเช้ากับแกงจืดแล้วก็ผัดไก่
ผัดไก่แกงจืดเนาะ
แม่น
อืมก็สิดังๆหน่อยหนึ่งก็ได้เด้อเพราะเดี๋ยวสัญญาณมันเออเฮาบ่มีไมค์เนาะบ่มีเนาะ
โดย
อันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าห้องที่เพิ่นพักเนาะพี่น้องเพราะว่าอ่าขอพยาบาลแล้วมาสูดอากาศสดเพราะว่านั่งอยู่ในก็มีแต่แอร์เนาะสาวพิมพ์เนาะมันก็เมื่อย
อือฮึ แม่นแม่น น้องยังคิดว่าอยากออกมาย่างแต่ว่าก็ย้านเพิ่นหายคือกัน
บ่ขอเพิ่นได้ขอเพิ่นได้บ่เป็นหยัง
อ๋อถ้ามาผู้เดียวเพิ่นบ่ให้มาเนาะ
โอ
เพราะย้าน้ล้มย้านอิหยัง
อืม
มื้อนี้ก็หมอเพิ่นก็มาให้คำตอบเนาะมื้อเช้านี้
ว่าแนวใด
เพิ่นว่าได้คิวแล้ว
อื
ผ่าตัด
มโดยโดย
โดย
ในวันพฤหัสเพิ่นว่า
อืมสมเพิ่นว่าประมาณอาทิตย์กว่าเนาะจองคิวเนาะ
โดย
คือตอนนี้ได้คิวผ่าตัดบ่ โอ
โดย
้
ได้คิวแล้ว
เฮามื้อนี้วันวันเสาร์
เช้ามื้อนี้
แม่นอีกอาทิตย์หนึ่งประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งสมวันที่เรารอคอยสาวไล
สู้สู้
เฮาคิดว่าเฮา
สู้ๆสู้ๆนำกัน
สู้นำกันเด้อเอื้อยอ้าย
แม่นโอ้บ่มีปัญหาอยู่แล้วข้อยอยู่เดือนหนึ่งก็ได้กับน้องพิมพ์เศร้านะ
โดย
ได้อยู่แน่นอน
ข้อย
ผ่าแล้วเราบ่ได้กลับบ้านก่อนแน่นอน
energy energy ข้อยมันสูงมันหลายมันเยอะบ่พอมีบ่ต้องห่วง <laughs> บ่มีอยากเมื่ออยู่บ่
โดย เออก็สู้ไปนำกันเนาะก็เทินมาเลย
ก็ โดย
อันบัดนี้เพิ่นว่าแจ้งแน่ๆเว้าให้ฟังหน่อย เอฟ ซี ฟังหน่อย
แล้วก็ถามเรื่องเงินว่ามีปัญหาเรื่องเงินบ่เพิ่นว่า
อืม
น้องก็ว่ามี เพิ่นก็เลยว่ามีปัญหาก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าหมอถามเบิ่งซื่อๆเพิ่นว่า
อืม
ถ้า ถ้าบ่มีก็เคสนี้ก็คือว่าผ่อนจ่ายได้หลังจากการผ่าตัดเพิ่นว่า
อืม
คือผ่อนจ่ายได้แบบถ้าปกติต้องมัดจำก่อนเป็นแสนเพิ่นว่า
โดย
ถ้าถ้าหลังการรักษาแล้วถ้าเงินเงินบ่ฮอดแสนการรักษานี่เพิ่นสิคืนให้แต่เคสของน้องนี่คือผ่อนจ่ายเพิ่นว่า
อืม อื
โดย
ม
เพิ่นก็แบบสงสารเพิ่นก็อยากรักษาเพิ่นว่า คือคุณหมอเพิ่นก็บ่ปล่อยให้เมือ
อืม โดย
เพิ่นอยากรักษาเพิ่นว่าจั่งใดก็ต้องผ่าตัดเพิ่นว่า
อืมได้คุยกับ
ถ้ากะซั้นเมือก็บ่ไหวเพิ่นว่า
อืมมันมันยากในการเดินทางเนาะพี่น้องมื้อนี้
แม่น
ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย
ถ้าถ้าน้องบ่รักษาน่ะเมือก็คือเสี่ยงอาจไตวาย
เพิ่นว่าบ่
หรือว่าหายใจลำบากอาจสิแบบแน่นหัวใจแน่นเอิกเพิ่นว่า
อืม
แบบลำบากเพราะว่าก้อนเนื้อน่ะมันเข้าไปหนีบไตแล้วหนีบหัวใจแล้วเพิ่นว่า
อืม
มันสิเฮ็ดให้ลำบากเพิ่นว่า
อืม
แต่ก็ต้องผ่าตัดออก
อืม
มันจั่งสิสะดวกการใช้ชีวิตเพิ่นว่าถ้าเรารักษาเราอาจจะหาย
อ๋อ อืม
โดยอาส
อืม
ถ้าน้องเมือน่ะมันเสี่ยงเพิ่นว่า
าธุเนาะพี่น้องเนาะ โดย
น้องอาจใช้ชีวิตลำบาก แล้วก็ทรมาน
ขอให้ ปาฏิหาริย์มีจริง
เนาะแม่นก็ให้
คนดีคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนภาวนาช่วยกันเนาะบ่มีเนาะเป็นกำลังแรงใจให้น้องพิมพ์เนาะส่งกำลังแรงใจเข้ามาหลายๆเนาะ
สู้ๆเด้อ
หนึ่งกำลังใจก็
สู้ เออ สู้ๆ เก่งอยู่แล้ว
แต่ว่าน้องพิมพ์รู้สึกว่าสิมีกำลังใจหลายแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าหนึ่งมาเราก็ตั้งแต่มื้อเรามาเราแทบจะบ่มีความหวังเนาะส
ดีใจละ
โดย
พิมพ์เนาะมาซื่อๆมาแบบว่าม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 าถามเบิ่งว่าเราเป็นหยังแท้
แม่น เอามาเราก็ได้มานอนรอมื้อตั้งโดนเนาะเพื่อสิได้คำตอบจากหมอหั้นนะก็บ่มีความหวังคือตอนนี้ก็มีแล้ว
อื ม
แม่ผู้ตรงข้ามกับเตียงของน้องเพิ่นก็ให้กำลังใจเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าแม่ก็คือกันแบบเพิ่นแนะนำมาก่อนเข้าห้องผ่าตัดนี่ มันเสี่ยงหลายอย่างว่าเสี่ยงอาจเสียชีวิต เสียเลือดหลายเพิ่นว่าต้องตัดลำไส้ออกมาซ่อมแซม
อืม
ขับถ่ายอยู่หน้าท้องเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะแบบเสี่ยงติดท่อไตจั่งซี้
โดย โดย
เสี่ยงหลายอย่างเพิ่นว่าแต่ก็บ่ต้องเป็นห่วงหมอเพิ่นเก่งแม่ก็คือกันเพิ่นว่าบ่ต้องคิดหยังหลายแม่มื้อแรกแม่ได้ยินแนวนี้แม่ก็นอนบ่หลับคือกันเพิ่นว่าน้องก็เออได้ยินจั่งซี้น้องก็โล่งอกคือกันหั้นนะ
บ่แม่นมีแต่เราเนาะ
แม่นตอนแรกน้องก็คิดมากคือกัน <laughs> แบบแม่เพิ่นก็ให้กำลังใจ
อืม
น้องก็เลยอ่ะโอเคแต่ก็ได้ยินข่าวดีจากหมอนำว่าสิได้ผ่าไวๆนี้เนาะได้รู้มื้อแล้ว
อื ม
วันพุธวันพฤหัส
แม่นวันพฤหัส
วันพฤหัสพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้ดีผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้
โดย ก็พยาบาลเพิ่นมามื้อเช้าเพิ่นก็อยากถามเนาะว่าอยากมาจักโมงน้องเลยบอกว่าเที่ยงเพิ่นอยากคุยเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะที่ว่าคุยกันไปเมื่อคืนนี้คือว่าประมาณเจ็ดพันเนาะเพื่อสิให้ไปชำระเงินมื้อนี้นะ
อืม
โดยโดย
โดยโดย
แล้วก็อยากคุยกับญาตินำเอื้อยพร้อมเพราะว่า
โดย
น้องนี่ต้องใช้เลือดเพิ่นว่าแหละอยากถามนำกับญาติว่า อยากให้บริจาคเลือดทดแทนเพิ่นว่าจั่งซี้
โดยโดย
แต่ว่าหมอหมอกับพยาบาลก็ยังบ่ทันคุยกับเอื้อยๆดอกเพราะว่าน้องก็ฮ้องก็บอกพร้อมๆกันนี่แหละ
เออ
แต่ก็ต้อง รอคุยอีก
แต่ว่าแต่ว่าบ่บ่เขามีเลือดกรุ๊ปหยัง
เดี๋ยวจักหน่อย ยังบ่รู้
บ่เป็นหยังเพิ่นว่าแบบ
กรุ๊ปได้ก็ได้พอเพียงทำบริจาคแทน
แม่น บ่เพราะว่าบ่ได้เอามาใส่ให้น้อง คือบริจาคทดแทนไว้ให้คนอื่นก็ได้แม่น
แทนคลังเลือดอ๋อ รู้แล้วพอมี เอฟ ซี
โดยๆแม่น
มีทางเอื้อคมเพิ่นโทรมาบอกว่า
โดย
เพิ่นเว้าเนาะ
ถ้าเพิ่นว่าว่าถ้าเกิดว่าเพิ่นอยากให้ไปบริจาคเลือดเดี๋ยวเพิ่นสิหาคนเข้ามาแม่น
เอื้อยเพิ่นก็เว้า เพิ่นสิหาคนมาบริจาค
โอ้
แม่น
โดย โดย
แม่น
เพราะว่า
ที่น้องเว้าล่ะที่
แม่น
พยาบาลถามมื้อเช้า
ว่าน้องได้ยินแล้วน้องตื้นตันใจ น้องน้ำตาสิไหล
แม่นแม่นแม่น
เอื้อยเพิ่นเว้าอยู่ในรถมื้อนั้นมื้อวานนี้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
เพราะว่าพยาบาลเขามาถามน้องมื้อเช้านี่เพราะว่าญาติมาจักคนเพิ่นว่า
อืม
เอออันมาผู้หนึ่งหั้นล่ะว่าแล้วก็มานำกันน่ะสามคนทั้งเบิด
โดยโดย
โอ้เพิ่นว่าเดี๋ยวนั้นถ้าเขามาแล้วจั่งคุยกันเพิ่นว่าเออบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
โดยโดย
อันนี้เนาะซอกึมขอเว้าเด้ออย่าพาเว้าเด้อพามีมันสิสับสนกันซอกึมขอบใจทั้งเอื้อคมเนาะ
อือ
ที่เพิ่นแนะนำซอกึมตั้งแต่เมื่อซอกึมมาครั้งแรกเนาะซอพิมพ์เนาะเรื่องนี้แหละเพิ่นเว้าถูกเบิดทุกอย่างเลยคือเว้ามาแล้วขนลุกตอนนี้ขนลุกแบบแบบตื้นตันใจแฮงกลัวเพิ่นนะว่าว่าซอกึมอย่าท้อซอกึมอย่ากลับให้กำลังใจปอพี่ฮู้เพิ่นก็เคยมีประสบการณ์หรือจังใดนี่แหละแล้วก็บอกว่าเอ่อบอกคือจังเพิ่นบอกมาน่ะถูกหมดทุกอย่างคือจังน้องพิมพ์บอกเลยเนาะน้องไลเนาะน้องไลก็อยู่ในรถได้ยินนำกัน
แม่นๆน้องน้องได้ยิน น้องได้ยิน
เพิ่นให้คำปรึกษาดีอีหลีพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่เพิ่นบอกว่าหมอบ่บ่ปะให้คนไข้ตายแน่นอนให้ให้ให้อยู่สู้อยู่หั่นเพิ่นรออยู่หั่นอย่าไปเร่งรัดเพิ่นอย่าไปอิหยังเพิ่นคือแบบเฮานี่บ่ฮู้เลยว่าเฮารอหยังแต่ว่าเพิ่นก็ให้กำลังใจมากระทั่งเรื่องบอกว่าถ้าเพิ่นพาได้พาอีหลีเพิ่นต้องให้หมู่เจ้านี่มาหาเลือดมาทดแทนคลังเพื่อว่าบ่ให้เลือดนี่ขาดอืม
โดย โดยเออ
ก็คือเพิ่นให้เลือดให้ให้ให้เพิ่นเพิ่นบอกเซากึมว่าให้หาเลือดนี่มาทดแทนคลังเพิ่น
โดย
บริจาคแทนที่เราเอาไปใช้แล้วเนาะ
โดย
แต่บัดนี้เพิ่นว่าถ้าบ่มีอะไรเอื้อยเพิ่นสิหาคนเข้ามาบริจาคเลือดแทนเพิ่นว่า
โดย เพราะว่าเพิ่นอยู่ขอนแก่นนี่บ่
แม่นอยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละกับพี่เอเนาะแฟนเพิ่นที่มาเลี้ยงข้าวเฮามื้อนั้นก็
โดย
ขอมุกขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อเอื้อยอ้ายขอให้เพิ่นมั่งเพิ่นมีร่ำรวยค้าขาย
ไปเมื่อหน้าเนาะ
เจริญรุ่งเรืองขึ้นหลายกว่าเก่า
โดยสาธุพี่น้องเอ้ย
สิ่งสำคัญก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเบิดทุกผู้ทุกคนว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่เป็นกำลังแรงใจให้เราตลอดมาเนาะน้องพิมพ์เนาะ
โดย
แล้วก็อ่าเพิ่นคือสิเบิ่งคลิปนี้อยู่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจหลายๆ
โดย เออ ดีใจเนาะที่ว่าหมอเพิ่นนัดมื้อผ่า
โดย
วันพุธบ่
วันพฤหัส
เออวันพฤหัสพี่น้องเอ้ย เออ อ่า บัดนี้เป็นจั่งใดทางครอบครัวเรือนชาน
โทรมาบ่ได้เด้
ยังบ่ทันได้คุยกันเลย
เพิ่นยังบ่ฮู้
มีแต่ว่าอันหลังคลิปแหละซุมข้อยสิลมนำแม่เจ้า
โดย
ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดทางญาติพู้น
แม่น
โดย
เนาะ แล้วก็ อ่าให้เพิ่นเซ็นจั่งใดก็ว่าจั่งแจ้งตืมเนาะสาวกึมเนาะ
แม่นๆๆๆ
โดยเพราะว่าเฮ็ดมันถูกเนาะสาวพิมพ์และ
โดย
เพราะว่าลางเทื่อคันสมมุติว่าตู้ซิดอยู่หั้นก็สิให้ตู้ซิดแล่นไป
โดย
ไปให้เซ็นรับรู้นำกันหั้นนะบ่พอมีเนาะจะว่าบ่บ่ถูกบ่
โดยโดย โดย
อาเซ็นยินยอมน่ะนะแบบว่ารับรู้ทุกๆฝ่าย
แม่น แม่นแม่น
เพราะว่าเรามาเราก็มากะทันหันเดะ
โดย
เราบ่ได้คิดว่าเราสิมา
แม่น
มาโดนปานนี้เนาะ
รักษาแม่น
แบบ
โดย เอาลงก็ได้มือ
เราเรามาปรึกษา เรามาตรวจ
ย้านเมื่อยเอาลงเอาลง
โดย โดย เออ แต่บ่คิดเนาะว่าเพิ่นสิเมตตาสงสารได้ให้เราผ่า
โดย
เออ พี่น้องเอ้ยก็บ่าวพมีก็ดีใจที่ว่าได้ยินข่าวแบบนี้เนาะ เออ ท่านหมอเพิ่นเมตตาสงสารบ่เพิ่นว่าสาวพิมพ์
โดย
เออ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสงสาร เพิ่นว่าบ่อยากให้กลับบ้าน ถ้ากลับบ้านไปก็ทรมาน ถ้าน้องรักษานี่อาจสิเซา
โดย
เพิ่นว่า อาจจะใช้ชีวิตประจำวันคือปกติ
โดย
คือคนอื่นเขาได้เพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าน้องก็ยังแข็งแรง
โดย โดย
นี่แหละพี่น้องที่หมอ
ใจน้องก็ยังสู้ เพิ่นว่า
นี่แหละที่หมออั่นสงสัยกับข้อยก็สงสัยงึดคือกันว่ามันอยู่ได้จั่งใดมันเป็นมะเร็งแม่นล่ะเพิ่นอยากรู้เพิ่นก็อยากรักษาเนาะเพื่อเป็นเคสกรณีอื่นๆรักษาผู้อื่นได้
แม่น แม่น
โดย
น้องพิมพ์นี่จะเป็นอาจารย์เด้อันหยังเกาะเขาเอิ้นหยังเกาะร่างกายเพิ่นเพิ่นบริจาคหั้นนะเวลาอันนั้นไปไปศึกษาเนาะเป็นอาจารย์อาจารย์หมอบ่แม่นอาจารย์หยังวะถ้ากูบ่ผิดขอโทษเด้อพี่น้องจักอาจารย์หยังเอ่ยคมบอกอยู่มื้อนั้นบ่จื่อบ่จื่อคำเว้า
โดยโดย โดย
มันหลายอย่างเนาะ
อืม
เอื้อยเซล่าให้กำลังใจตลอดก็ขอบอกขอบใจเพิ่นเนาะขอบใจพระอาจารย์
แต่ว่าคือค่าใช้จ่ายเพิ่นก็ยังบ่ทันแจ้งเนาะ มีแต่ว่าผ่อนก็ได้เนาะ
โดย
เพิ่นเพิ่นนโยบายให้
แม่น
เพิ่นเพิ่นสิให้เข้าไปจักหน่อยนี่แหละ
โดย
โอ
พวกพวกอยู่เรานี่แหละบ่
้โดย โดย แล้วเราจั่งให้เราก็สิแจ้งอีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ
คือ ผอ. แจ้งไปที่ว่าขอเรื่องไปน่ะ คือยังบ่ทันได้คำตอบ
โดย
โดย ก็คือว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง คันบ่มีก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าหมอถามเบิ่งซื่อๆ แบบย้านเราคิดมากเรื่องค่าใช้จ่าย
โดย
เพิ่นก็เลยว่าบ่เป็นหยัง หมอถามเบิ่งซื่อๆ คือของเรานี่ผ่อนจ่ายได้ เพิ่นว่าบ่ต้องคิดมาก เพิ่นว่า
แต่น้องพิมพ์นี่สดใสกว่ามามื้อตะบิดเนาะมื้อมาตะบิดเราเมื่อยพี่น้องเอ้ย
โดย
<chuckles>
ในคลิปแรก
เพลียเนาะ เพลียรถ <chuckles>
ไปเบิ่งโลดอันคลิปแรกที่น้องใส่เสื้อสีแดงน่ะ
โดยโดย
แทบสิ แทบสิบ่มีความหวัง
ถือว่ายอดสมทบก็ได้หลายอยู่ตอนนี้ก็เนาะพี่น้องที่ว่าช่วยเพิ่นก็หลายหมื่นอยู่เนาะสะกึมเนาะที่ว่าอันผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาพี่น้องเอ้ยตามที่ว่าพอมีแจ้งไปในคลิปเนาะ
แม่น แม่น โดย
อ่า
ถ้าผู้ใดติดตามทุกคลิป
ก็สิรู้เนาะพี่น้องโดย
สิรู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าผู้ใดที่บ่ติดตามก็สิบ่รู้
โดย
ก็สิบ่เข้าใจเนาะ
สู้ๆพี่น้องเอ้ยขอให้ขออนุญาตเด้อขอขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะจั่งใดก็
แม่นแล้วก็ แม่นขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดย
คุ้มครองน้อง
จักหน่อยชุมข่อยสิไปกราบพระขอพร
ไหว้พระไหว้พระ
ไหว้พระพี่น้องเอ้ยเนาะไหว้พระพี่น้อง
แม่น
หรือว่าอ่าจั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นบ้านเฮาว่าจั่งใดเกาะไปไหว้พระบูชาเนาะบ้านเฮาเนาะบูชาให้สิ่ง
จักจั่งใด บูชาขอพร
ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี
แม่น
เนาะ
เอาให้เจ้า
ฮะ
ไปจะจับกล้องเขาจะมานั่งข้างๆน้องได้อยู่บ่
เออโอเคโอเค
เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวพี่น้องสักสักกำลังไปพอพิมพ์
อ่ะให้กำลังใจเราเบิ่งดูฮะ
แม่นกำลังใจสู้ๆเพราะว่าหนึ่งมาเฮาเป็นคนที่แบบเริ่มต้นเนาะว่าเขามีเพราะว่าหนึ่งมาก็คือว่าแต่ตั้งแต่แรกๆเฮาแทบสิบ่มีความหวังกระทั่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่บ้านก็คือรอเนาะรอรอแบบรอมื้อพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบว่าเอ้ยหักในสงสารแต่นี่ซอกึมสิเปิดคลิปเอ้ยสาราส่งข้อความเสียงให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังเนาะและก็
ความคิดเห็นที่สนับสนุนของคุณได้รับการชื่นชมอย่างแท้จริง ฉันขอขอบคุณน้องกึมน้องลาย และน้องปามีที่มีส่วนร่วมและสนับสนุน รวมถึงน้องสาวของน้องพิมที่มาร่วมงานด้วย ฉันอยากจะแบ่งปันเรื่องราวที่ฉันมารู้จักกับน้องพิม มันเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ฉันเห็นเธอครั้งแรกในคลิปวิดีโอของเบาบอย ด้วยความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของเธอ ฉันจึงติดต่อเบาบอยเพื่อดูว่าจะสามารถช่วยเหลือเธอได้อย่างไร และเธอจะเต็มใจเข้ารับการตรวจสุขภาพในประเทศไทยหรือไม่ ในตอนแรกเบาบอยบอกฉันว่าสิ่งนี้ไม่สามารถทำได้ อย่างไรก็ตามความห่วงใยในความเป็นอยู่ของน้องพิมทำให้ฉันต้องดำเนินการ ฉันติดต่อน้องกึมและถามว่าเธอจะไปเยี่ยมน้องพิมได้ไหม และเธอก็ตอบตกลง ระหว่างที่เราคุยกันฉันพบว่าน้องพิมเป็นคนอ่อนหวาน สุภาพ และพูดจามนวลอย่างไม่น่าเชื่อ ผมเสนอให้ออกค่าใช้จ่ายในการตรวจสุขภาพโดยแพทย์ไทย
อ่อนจาอ่อนหวาน
แม้ว่าในตอนแรกเธอจะปฏิเสธเนื่องจากปัญหาทางการเงินและขาดความหวัง แต่ต่อมาเธอก็ตกลงหลังจากหารือกับเบาบอย น้องกึมบอกฉันถึงการตัดสินใจของเธอ และฉันก็ดีใจเราประสานแผนของเราเพื่อให้แน่ใจว่าน้องพิมสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้อย่างสะดวกสบาย แต่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลมุกดาหาร แพทย์แนะนำให้ย้ายเธอไปที่โรงพยาบาลนครินทร์เพื่อรับสิ่งอำนวยความสะดวกทางการแพทย์ที่ทันสมัย น้องกึมทุ่มสุดตัวตกลงขับรถเพิ่มอีก สามถึงสี่ ชั่วโมง ที่โรงพยาบาลนครินทร์เริ่มมีความคิดเห็นเชิงลบจากผู้ชม อย่างไรก็ตามฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งต่อความพยายามของน้องกึม นี่เป็นงานสำคัญและข้าพเจ้ามีศรัทธาเต็มร้อยในความสามารถของเธอที่จะทำสำเร็จ แผนเบื้องต้นให้น้องพิมตรวจแล้วกลับบ้าน คาดว่าน้องพิมจะกลับมาบ้านจึงจะได้วางกลยุทธ์และจัดการระดมทุนเพื่อเน้นสนับสนุนน้องพิม แต่แพทย์แนะนำให้เก็บเธอไว้เพื่อขอความช่วยเหลือต่อไป เกี่ยวกับภูมิหลังทางอาชีพของฉัน ฉันจัดการลูกค้าหลายรายโดยตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของพวกเขา
เฮ็ดงาน
บทบาทของฉันเกี่ยวข้องกับการพัฒนาแผนสำหรับลูกค้าที่มีอาการป่วยทางจิตหรือผู้ที่ฟื้นตัวจากเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจ และดูแลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีทั้งทางร่างกายและจิตใจผ่านการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ หลังจากอ่านคอมเมนต์บางส่วนจากผู้ชมแล้ว ผมอยากชี้แจงว่าน้องพิมไม่ได้ขอให้ป่วย และไม่สมควรได้รับคำพูดเชิงลบใดๆ ฉันเริ่มการตรวจสุขภาพของเธอเพื่อขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ น้องพิมไม่เป็นภาระต่อสังคม แต่ความคิดเห็นเชิงลบของสังคมกำลังทำให้เธอผิดหวัง น้องพิมเป็นระเบิดเวลาพร้อมที่จะระเบิด แพทย์ไทยกำลังทำทุกอย่างเพื่อให้น้องพิมได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม
พร้อมพร้อมที่จะระเบิด
แพทย์ไทยเป็นตัวอย่างที่สดใสให้กับเราทุกคน แสดงให้เห็นว่าเราไม่ควรเลือกปฏิบัติและควรพยายามช่วยชีวิตน้องพิม ความคิดเห็นเกี่ยวกับน้องกึมที่ไม่เป็นมืออาชีพและไม่มีประสบการณ์นั้นไม่สมเหตุสมผล ประการแรกสิ่งสำคัญคือต้องทราบว่าไม่มีผู้ใช้ YouTube คนใดที่ได้รับการฝึกอบรมนักสังคมสงเคราะห์หรือผู้จัดการกรณี ลองพิจารณาว่าเหตุใดคุณจึงเลือกถ่ายทำตัวคุณเอง ครอบครัวและลูกค้าของคุณไปทั่วโลกคำตอบน่าจะชัดเจน เป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณและครอบครัว
เพิ่นบ่ให้เลือกปฏิบัติ
ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเข้าหาผู้อื่นด้วยความเมตตาและละทิ้งความขุ่นเคืองและความเกลียดชัง เนื่องจากไม่มีใครในพวกคุณที่เป็นยูทูบเบอร์ที่สมบูรณ์แบบ ความคิดเห็นของฉันไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะชี้นิ้วไปที่ใคร แต่เป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของความเมตตาและการสนับสนุนภายในชุมชน เราควรมุ่งมั่นที่จะยกระดับกันและกันและหลีกเลี่ยงการทำให้เพื่อนยูทูบเบอร์ของเราตกต่ำน้องกึมตระหนักถึงแนวโน้มของเธอที่จะใช้คำพูดที่รุนแรงและน้ำเสียงของเธออาจไม่เป็นที่พอใจของผู้คน ฉันแนะนำเธอหลายครั้งเพื่อให้คำนึงถึงการเลือกใช้คำพูดของเธอและเธอก็กำลังพยายามปรับปรุง
แบบ เซาคือเป็นคนแรง เลาก็สอนให้ปรับปรุงเนาะพี่น้อง
แม้ว่าเธอจะไม่สมบูรณ์แบบและอาจไม่ดึงดูดทุกคน แต่เธอก็พยายามอย่างดีที่สุด ผมติดตามพระจากวัดพระพุทธแสงธรรมธรรมยุทธ์ และผมติดตามพิมรี่ด้วย พิมรี่เป็นตัวอย่างของความหมายที่แท้จริงของความรักและความเห็นอกเห็นใจ ฉันรับทราบว่าฉันไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้และสามารถจัดการได้เฉพาะสิ่งที่อยู่ในอำนาจของฉันเท่านั้น ข้อความนี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อถ่ายทอดความคิดเชิงลบใดๆ แต่เพื่อส่งเสริมความเมตตาในคำพูดของเรา ขอให้เราเผยแพร่ความรักและความเห็นอกเห็นใจไปทั่วโลกมากขึ้น ขอขอบคุณที่สละเวลาในชีวิตที่วุ่นวายของคุณเพื่อฟังบันทึกนี้
โอเคเนาะพ่อพี่น้อง
อ๋อ โดย
อันนี้เป็นคำเว้าจากเอื้อยเซล่าคนที่ส่งน้องพิมพ์มาเนาะบ่มีเนาะ
โดย โดย
ว่าเพิ่นอยากให้เข้าใจเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอัดคลิปเพราะเพิ่นน่ะเว้าภาษาลาวบ่ค่อยแจ้ง
โดย แล้วเพิ่นเลยเว้า
ก็เลย
เอ ไอ
แม่นก็อ่าพิมพ์ออกมาแล้ว เอ ไอ เว้าแทน้อ่า
โอ โดย โดย
อาชีพการงานของเพิ่นและก็สิ่งที่เพิ่นให้พาน้องพิมพ์มานี่คือความอ่าทุกอย่างที่เพิ่นวางแผนเริ่มต้นอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะเฮาบ่ได้มีเจตนาใดๆทั้งนั้นและก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเฮาและให้กำลังใจทีมเฮาแล้วก็น้องพิมพ์เนาะน้องพิมพ์เนาะ
โดยโดย
โดย
ซึ่งเพิ่นก็บอกซาวกึมตลอดว่าซาวกึมต้องปรับปรุงคำเว้าแบบนี้แบบนี้เด้อแต่บางเทื่อเฮาก็หลุดเพราะมันเป็นนิสัยของซาวกึมเนาะซาวกึมก็พยายามอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ขอความรักความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกคนถ้าซาวกึมเว้าผิดพลาดประการใดก็ซาวกึมก็ยอมรับและก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็จะเฮ็ดให้ดีที่สุดคือโฟกัสที่น้องพิมพ์ให้น้องพิมพ์หาย
โดย เอาสู้ๆ
ถึง แม่นสู้ๆมากอดจักบาทกอดแทนเอิสระแต่ก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
กอดกอด เออ
กอด ออกไปนี่พี่น้องแข็งแข็งพี่น้อง
เอาสู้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  <laughs>
แม่นสู้
น้อง
สู้ๆ
น้องพิมพ์ก็ขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกคนเนาะทั่วโลกหั้นแหละที่ช่วยเหลือน้องพิมพ์แล้วก็เมตตาแล้วก็อวยพรเนาะให้กำลังใจ <laughs>
ตื้นตันใจแฮง
ตื้นตันใจ
บ่เป็นหยังจะให้ก็ให้ออกมามันสิได้แบบโล่งเนาะพอซาวกึมให้ออกมาซาวกึมก็ยังโล่งเด้บ่มีมันสิได้แบบโล่งแล้วมันสิได้สู้ฮึดสู้ต่อไป
แบบน้องก็บ่ได้สู้ผู้เดียวนะ น้องก็ได้อ่านคอมเมนต์อยู่คือกันแบบบางคอมเมนต์ก็
เพิ่นให้กำลังใจ
โดย ก็ดีใจอะ น้องก็บ่รู้ว่าสิเว้าคำใดนะเดี๋ยวดีใจแรง
อืม
แบบที่ได้รักษา แบบบ่คิดว่าสิแบบสิได้รักษานะ คือมื้อเช้านี้ก็ได้ยินคำตอบจากจากหมอเนาะน้องก็ดีใจแบบได้ผ่าตัดได้รักษาแล้ว แบบคือน้องก็คิดแต่ทางเดียวก็คือว่าแบบผ่าตัดออกมาน้องน้องต้องหายน้องต้องเซาน้องก็บ่ได้คิดหยังหลายแล้วอะนะถ้าเราได้ผ่าตัดเราต้องเซาแบบก็บ่ได้คิดเรื่องแบบคือหมอแนะนำมาว่าต้องเสียชีวิตหรือว่าเป็นนั่นเป็นนี่น้องน้องบ่ได้คิดตัวนี้
เศร้าคิดแล้ว
แม่นคิดเรื่องเดียวคือเราผ่าออกมาคือแบบรู้เมื่อมาเราจับเบิ่งท้องเราต้องแวบเราต้องเซาน้องคิดจั่งซี้
อืม แม่นแม่นแล้ว
โดย โดย คือกัน ข้อยก็คิดคือกัน
แล้วก็
สู้สู้
ทางเอื้อยฮักก็บ่ฝากมาอีกเรื่องว่าถ้าน้องพิมพ์หายเนาะหายดีแล้วอนาคตก็ให้เจ้าแบบว่าอ่าทำบุญเนาะเออล้างถ้วยล้างบงในวัดปฏิบัติอ่ารับใช้อ่าสิ่งที่ อิหยังก็เขาเอิ้นว่าเขามี ล้างศีลล้างบุญในวัดในหยังนะ
โดย
แม่นเฮ็ดบุญเพื่อว่าอธิษฐานจิตขอบใจแล้วก็ขอบบุญขอบคุณอ่า เอฟ ซี และผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเพื่อให้เป็นบุญกุศลกลับคืนหาพวกเพิ่นเนาะสิ่งที่
โดย
เพิ่นช่วยพวกเรามาแล้วก็นึกถึงบุญคุณพวกเพิ่นตลอดเนาะพี่น้องเนาะ
โดย สาธุพี่น้องเอ้ย
โดยคันจังที่บ่มี
โดย
สมควรแล้วบ่สิปิดบ่
อ่า เดี๋ยวให้เราไปพักผ่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเราจั่งสิ
โดยโดย โดนแล้วย้านพยาบาลเพิ่นว่า
โดย เพราะว่าอันนี้ก็ขออนุญาตจากเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อ
อ่ะกอดกันอีกบาทหนึ่งอะ
อ่ะเป็นกำลังใจสู้ๆขอให้พระเจ้าอวยพรรักษาเยียวยาเนาะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเซากึมเชื่อว่าเซาพิมพ์สิหายเพราะว่าถ้าถ้าบุญมันบ่มีมันก็สิบ่ฮอดจุดนี้เนาะเพราะว่า
โดย
มันมีแผนการที่ว่าอัศจรรย์ที่ว่ารออยู่ข้างหน้าเนาะความหวังที่เราจะหายดีเนาะเซาพิมพ์เนาะอ่ะน้องอ่าเข้าไปส่ง
ไป เดี๋ยวให้เราไปพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย
ที่พักเนาะเพราะว่าโดนแล้วยันเพิ่นว่าคลิปนี้ก็คุณก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเราก็ได้ อ่า ฟังคำตอบเนาะจากแพทย์จากหมอเนาะพี่น้อง หรือว่า อ่า จากสาวพิมพ์เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็หมอให้มื้อนัดพี่น้องเอ้ย มื้อผ่าเนาะ คือ อ่า วันพฤหัสเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นสิผ่า แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังหาบริจาคเลือดพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะ ก็ทางแพทย์หมอเพิ่นว่า อ่า บ่ให้เป็นห่วง เพิ่นว่ามี อ่า นโยบายหรือว่าผ่อนก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่เราก็สิเอาเงินจำนวนที่ว่าผู้ใหญ่ฝากมาเนาะ ใช้จ่ายต่างๆพี่น้องเอ้ย ทางเซากึมเนาะพี่น้องตัดมานี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีบ่พอมี ไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวสิแจ้งให้
โดย
เอฟ ซี ฟังอีกเทื่อหนึ่ง
โดย โดย
ก็ตัดลงเลย
โอเค เดี๋ยวเราเฮ็ดเป็นคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
สองคลิป
อ่า แจ้งรายละเอียด เพราะว่ามื้อนี้ก็ทางเดี๋ยวบ่าวมีปิ่นมากล้องหน้าก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางหมอเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเอิ้นญาติเนาะ มา มาลมหั้นนะพี่น้อง มาว่าจั่งใดเนาะ คือวันพฤหัสเพิ่นว่า อ่า เพิ่นสิเฮ็ดใบ อ่า ผ่าตัดให้พี่น้องเอ้ย ค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะ ก็คือเพิ่นมีนโยบายหรือว่าท่านหมอเพิ่นสงสารพี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นก็ อ่า คือว่าไวพี่น้องเนาะ หรือว่ารวดเร็วอยู่ ผ่าตัดก็วันพฤหัสนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะพี่น้องเนาะ ปาฏิหาริย์อาจมีจริงพี่น้อง ปาฏิหาริย์มีจริงแน่นอนเนาะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ว่าค่าใช้จ่ายต่างๆก็ อ่า ทางหมอเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเนาะ เพิ่นย้านเราคิดหลายหั้นนะพี่น้องเนาะ เราก็ อ่า มีนโยบายเพิ่นว่า แล้วก็ผ่อนจ่ายก็ได้เนาะ ตามที่สาวพิมพ์เพิ่น อ่า เว้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ไปจั่งใดเราก็ลงไปเว้ากันข้างล่าง แล้วก็จั่งสิเอาคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็สิลงไปข้างล่างพู้นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่
ตัวอย่างคลิป
ชั้นสามค่ะ Third floor. ชั้นหนึ่งค่ะ First floor. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ
ไปเนาะพี่น้องเนาะถือว่าคือเฮาตามที่เฮาแจ้งพี่น้องเอ้ย ไปจังไดคลิปนี้บ่าวพามีก็สิได้ <coughs> ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะ อ่าพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้บ่าวพามีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถือว่าเฮาก็สิหาบริจาคเลือดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ คือตามที่ชาวพิมพ์เพิ่นแจ้งมาเลยเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากขอบคุญขอบคุณแพทย์หมอชาวไทยทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะที่ให้การดูแลพี่น้องชาวลาวเฮาและก็ให้คำปรึกษาดีเนาะพี่น้องเนาะบ่าวพามีก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยเด้อขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะโดยป้าจึงได้คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปพี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ